สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2523 โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. ร่วมมือกับรัฐบาล องค์กร สมาคม บุคคล หรือนิติบุคคล ในอันที่จะส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีความรู้ มีความประพฤติดี อยู่ในศีลธรรม และวัฒนธรรมอันดีงาม มีสุขภาพแข็งแรง พร้อมที่จะเป็นพลเมืองที่ดีของชาติสืบไป 2. เพื่อประสานและเสริมสร้างความเข้าใจอันดี ระหว่างผู้ปกครองกับครู โดยการประกอบกิจกรรมต่างๆ ร่วมกัน เพื่อให้เกิดความร่วมมือในอันที่จะส่งเสริมการศึกษา ศีลธรรม วัฒนธรรม และสวัสดิภาพของนักเรียน 3. เพื่อให้มีการแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิดเห็น และประสบการณ์ระหว่างผู้ปกครองกับครู ในด้านที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ ของนักเรียนที่ศึกษาอยู่ในโรงเรียน ในกิจการที่จะเกิดผลประโยชน์ร่วมกัน รวมทั้งให้คำแนะนำในการศึกษาและอาชีพในอนาคต 4. สนับสนุนให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียนและสวัสดิการแก่ครู 5. สนับสนุนส่งเสริมความเจริญให้แก่โรงเรียนและครู รวมถึงผดุงเกียรติของมวลสมาชิก 6. รณรงค์ต่อต้าน ป้องกันยาเสพติดและอบายมุขทุกชนิด และส่งเสริมการกีฬาตามประเพณีนิยม เพื่อเป็นการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีระหว่างสมาชิก คณะกรรมการบริหารสมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี ชุดปัจจุบัน ประกอบไปด้วย 1. นายธีรชัยจึงวิวัฒนาภรณ์ นายกสมาคมก่อตั้ง 2. ภารดาดร.เกรียงศักดิ์มายอด อุปนายกสมาคมคนที่ 1 3. นางสุคน วงสุพรรณ อุปนายกสมาคมคนที่ 2 4. นางคำใบศรีมา อุปนายกสมาคมคนที่ 3 5. นางอัญชรีสายแวว เลขานุการ 6. มิตรปรินทิพย์แสนใจ ผู้ช่วยเลขานุการ 7. นางนวพรบุญพา เหรัญญิก 8. มิตรรัศวีทองเพ็ญ ผู้ช่วยเหรัญญิก 9. ร้อยตำรวจเอกทิติพันธ์เจริญชัย นายทะเบียน 10. มิตรนงเยาว์หวานอารมณ์ ผู้ช่วยนายทะเบียน 11. นางธัญนันท์บุญดาว ปฏิคม 12. นางสุวรรณดี เวอร์ฮาเกอร์ ผู้ช่วยปฏิคม 13. มิสสิริพัฒน์ แก่นจันทร์ ผู้ช่วยปฏิคม 14. นางอุเชนี โกมล สารณียกร และ 15 มิตรพัฒนัน บุญสว่าง ผู้ช่วยสารณียกร ในปีการศึกษา 2566 สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี ได้ดำเนินงานดังต่อไปนี้ 1. จัดประชุมสามัญคณะกรรมการสมาคมผู้ปกครองและครูจำนวน 5 ครั้ง 2. เข้าร่วมประชุมกับคณะกรรมการบริหารสมาพันธ์สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนในเครือมูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทยจำนวน 4 ครั้ง 3. สมาคมเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนดังนี้ 1. เข้าร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณเนื่องในโอกาสวันภารดา 2. เข้าร่วมพิธีต้อนรับภารดาอธิการเจ้าคณะและคณะภารดา Provincial Council 3. เข้าร่วมพิธีมอบเกียรติบัตรนักเรียนเรียนดีและกิจกรรมเด่น ปีการศึกษา 2565 4. เข้าร่วมพิธีสดุดีนักบุญหลุยส์และพิธีบูชาขอบพระคุณโอกาสฉลองครบรอบ 76 ปี การสถาปนานักบุญหลุยส์มารีกียองเดอมงฟอร์ตและพิธีมอบทุนการศึกษาโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี 5. เข้าร่วมพิธีเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและร่วมกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ 6. เข้าร่วมกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ 7. เข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล ACU Family Fun Run 2023 ณ สวนสาธารณะห้วยม่วง 8. เข้าร่วมกิจกรรมงานมหกรรมวันวิชาการอัสสัมชัญอุบลราชธานี 9. เข้าร่วมกิจกรรมบ้านสัมพันธ์รักฝ่ายประถมวัย 10. เข้าร่วมกิจกรรมวันลอยกระทง 11. เข้าร่วมกิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ 12. เข้าร่วมกิจกรรม ACU Christmas Fair 13. เข้าร่วมกิจกรรมกีฬากรีฑาสีภายใน และ 14. เข้าร่วมงานมุทิตาจิตบุคลากรเกษียณ 4. สมาคมส่งเสริมและสนับสนุนงบประมาณโรงเรียนในด้านต่างๆ ดังนี้ 1. สนับสนุนการตัดชุดครุยสำหรับนักเรียนเรียนดีจำนวน 300 ชุด 2. สนับสนุนการซื้อเครื่องดนตรีสำหรับนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 2 3. สนับสนุนการนำครูและนักเรียนเดินทางไปร่วมกิจกรรมค่ายพัฒนาผู้เรียนในโรงเรียนในเครือ ณ โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา 4. สนับสนุนการนำครูเดินทางไปร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปเพื่อพัฒนาคุณภาพโรงเรียนในเครือมูลนิธิคณะเซนคราเบียนแห่งประเทศไทย 5. สนับสนุนค่าอุปกรณ์ตกแต่งรถตู้เพื่อใช้ในกิจการของโรงเรียน 6. สนับสนุนการจัดซุ้มอาหารบริการผู้ปกครอง บุคลากร และนักเรียนในงาน ACU Christmas Fair 2023 7. สนับสนุนการเดินทางไปร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารสมาพันธ์ และประชุมสัญจร สมาพันธ์สมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนในเครือมูลนิธิคณะเซนคราเบียนแห่งประเทศไทย 8. ส่งเสริมและสนับสนุนงบประมาณในการนำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทักษะทางวิชาการ 9. ร่วมแสดงความยินดีและให้กำลังใจบุคลากรในงานมุทิตาจิตบุคลากรเกษียณ และ 10. ร่วมแสดงความเสียใจและให้กำลังใจ กรณีมีผู้ปกครอง นักเรียน หรือบุคลากรเสียชีวิต แผนงานสมาคมปีการศึกษา 2567 มีดังต่อไปนี้ 1. จัดประชุมสามัญคณะกรรมการสมาคมเดือนละ1ครั้ง เพื่อปรึกษาหารือและรายงานกิจกรรมของสมาคม 2. จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2567 สำหรับผู้ปกครอง 3. เข้าร่วมประชุมกับคณะกรรมการบริหารสมาพันธ์สมาคมผู้ปกครองและครู โรงเรียนในเครือมูลนิธิคณะเซนคราเบียนแห่งประเทศไทย 4. ส่งเสริมและสนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนตลอดปีการศึกษา 5. ส่งเสริมและสนับสนุนงบประมาณในการนำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทักษะทางวิชาการภายนอกโรงเรียน และ 6. ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดกิจกรรมที่สำคัญของโรงเรียน ได้แก่ 1. กิจกรรมเดินวิ่งการกุศล ACU Family Fun Run 2024 2. ACU Christmas Fair 3. กิจกรรมราตรีสัมพันธ์ ACU Night 2024 สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี ขอขอบคุณในความร่วมมือของผู้ปกครองที่มีให้กับโรงเรียนและสมาคมด้วยดีตลอดมา อีกทั้งมีความยินดีที่จะเป็นสื่อกลางในการประสานความสัมพันธ์อันดีระหว่างบ้าน โรงเรียน และชุมชนให้มีความเข้าใจอันดีระหว่างกันและกัน ตลอดจนส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการพัฒนาผู้เรียนและโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีสืบไป